ไอเอ็งเห็นปืนเปล่า
เบอร์สี่พี่เห็นแล้วพี่
อุ้ยเอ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 ้ยคนข้างหน้ามีคน
ไหน
เนี่ยต้นไม้ซ้ายมือเนี่ยโอ้ยมันล้มแล้วมันล้มมันล้ม เก็บของเก็บลงลงลงเก็บเก็บดีองดีเอ็กเก็บ
ลมพี่ลมเก็บยาอยู่เก็บไลออนชิลดีเอ็ก
เก็บไปหมดเก็บไปหมด
กูที่มาช้อปปิ้งกันชัดเลย
เกาะซ้ายเก็บมา
เอาหนึ่งพี่เก็บแค่ไหนอยู่
เปลี่ยนกระเป๋าดีวะ
ไหนกระเป๋าพี่แค่กระเป๋าล้างเอง
โอ้เก็บไม่หมดก็ไม่บอก กูลงเก็บช่วย เฮ้ยอย่าบังดิ
เฮ้ยพี่มีคนเดินมา
กูขึ้นรถแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ๊ตไอโอ๊ตขึ้นรถด่วน ขึ้นรถด่วนมันมาแล้วไอ้สัสเฮ้ย ไอโอ๊ต เราต้อง survivor ไอเดียแหละ survivor แน่ เอ็งยิงใครวะ
ยิงมันพี่ต้นไม้ข้างหน้าพี่อะขวามืออะเหมือนจะไม่มีของพี่
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว survivor เพื่อนเพื่อนจะไปไหนเพื่อน
จะไปไหนพี่ อีกตัวนึงมีปืนพี่ขวามือเจอละ ไม่ตาย
เฮ้ยแม่ง วิ่งหนีว่ะโหแม่งจะวิ่งไปไหนวะ แม่งโคตร survivor เลย เฮ้ยมึงจะวิ่งไปไหนมึงรอกูด้วยรอกูหน่อยไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนของมึง เฮ้ยเพื่อนรอด้วยรอหน่อยรอหน่อย อ้าว มึงต่อยกูทำไมไอ้เสร็จ โอ๊ตมาโอ๊ตเราต้อง survivor แล้วโอ๊ต
เล่นอะไรกันเฮ้ย กูขอทำงานเสร็จก่อนจะไปเล่นด้วย บอกเลยว่าคนมาเลย
ไอ้ของเราอยู่พีดีจุดหมายของเราอยู่พีดีเว้ย
ว่าเลือกเจอเหลือที่หาย
เฮ้ยของแถวบ้านแดงหนึ่งว่ะ
เราจะไปช้อปปิ้งกันอีกแล้วพี่ ผมปาไม่ได้พี่เขาแอบกันเลยพี่ พีโดดไม่รอเลย
โอ้โห เฮ้ยแม่ง เขาเซลล์สินค้ากันไงวะแม่งมากันเต็มเลยสัตว์
มันจะทำซัมเมอร์เซลพี่แล้วพีบอกเลย
โอ้โหของแดงหนึ่ง
มาได้อยู่
โอ้โหของแดงหนึ่ง ของแดงหนึ่งอย่างเยอะ
ไหนวะพี่ผมไม่เห็น
น่ะเอ็งไม่เห็นเหรอหลังโล่น่ะ เราต้องไปเราต้องไป เราต้องไปช้อปปิ้ง
ตามพิซซ่าไอ้โง่เห็นไหมพี่ นั่นน่ะพี่มันยืนเก็บอยู่พี่
เดี๋
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
ยวเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
พี่มาผมมาสองตัวเลย พี่ลงมาพี่ลงมาเร็ว
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
ไม่มีของพี่ตัวไม่มีของ
ศึกแย่งชิงสมบัติ ตายไปดีตายไปดี
ก็เล็กกูช็อป
กูชอบด้วย มียาไหมเพื่อนมียาไหมเพื่อน
ผมไม่ได้แบบ
เรามาช้อปปิ้งกันบอสนี่
แล้วน้องกู
กูช็อปก่อนดีเอ็ก5อันโอ้ยโอ้ยโอ้ย กูวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิเอเอวิ่งดิเอวิ่งเอวิ่งเอ แม่งขัดขวางคนกำลังจะช้อปปิ้ง
ทำไมพี่กระเป๋าเต็มเลยพี่ ทำไมพี่กระเป๋าใหญ่เต็มเลย ผมหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ดิดไปพี่ดิดไหมเฮ้ยพี่ข้างหลังพี่ ต้นไม้พี่ต้นไม้ข้างหน้าเดี๋ยวผมส่ง
โอ้โหมันมาเยอะว่ะ
เป็นตัวเปล่าด้วย
เฮ้ยเด็กมันเอาว่ะเด็กมันเอา
ไปไหนดีวะพี่ โอ้โหถ้ามีบังเกอร์นะบอกเลย อะไรงงนะ
แม็กจะหมดแม็กจะหมด
วางแม็ก30หันทางผม หันทางผมก็เก็บ
ไว้เยอะไปเปล่า
ตัวไหนวะ ไปพี่ผมให้
อันนี้เขาเรียกว่างมงม ไปแล้วไปแล้ว พร้อมยังโอ๊ตโอ๊ตพร้อมยังโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตพร้อมยัง สอง